สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมเสี่ยหมีล้มโต๊ะจะมาวิเคราะห์หนึ่งคู่เด็ดหนึ่งคู่เต็งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม วันนี้เลือกมาให้หนึ่งคู่นะครับ เป็นหนึ่งคู่ที่มีโอกาสทำเงินได้มากที่สุดของเสี่ยหมีล้มโต๊ะเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลกัน มีกลุ่ม วี ไอ พี ของเสี่ยหมีล้มโต๊ะมาแนะนำนะครับ เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่มีจ่ายรายเดือนแน่นอนครับ ช่องทางการเข้าในกลุ่มตาม ไลน์ แอดได้เลยนะครับ จะมีคู่เด็ดให้ทุกวันนะครับ จะหยิบมาจากช่องทาง YouTube จะมี สอง คู่ที่มั่นใจที่สุดเท่านั้นนะครับ และยังมีบอลสดตลอดทั้งวันกันด้วยนะครับ มีกลุ่มนำเล่นทุกวันรับรองได้เลยว่าได้เงินมากกว่าเสียเงินอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพี่คนไหนสนใจทางเราจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในด้าน ไลน์ แอดนะครับ แอท บี อี เอ อาร์ หกสามเก้าห้า อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าได้เลยนะครับ ก่อนที่จะมาฟังวิเคราะห์กันในวันนี้ เสี่ยหมีฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และกดกระดิ่งให้ด้วย เป็นกำลังใจให้เสี่ยหมีทำคลิปต่อๆไป และจะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลใหม่ๆด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาฟังวิเคราะห์กันได้เลยนะครับ วันนี้มีมาฝากกันแค่คู่เดียว เป็นคู่เต็งที่เสี่ยหมีมั่นใจที่สุดนะครับ เป็นการเจอกันของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับหมาป่าอย่างวูล์ฟแฮมป์ตัน วันนี้แมนยูเปิดโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตัน มาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เจอกันของทั้งสองทีมได้เลยนะครับ ต้องย้อนกันไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยนะครับ เป็นการเตะในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลย เป็นทางวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยู เป็นทางด้านแมนยูที่ทำได้ดีกว่าในนัดนี้ เอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับ มาดูนัดถัดมากันได้เลยนะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเช่นเคย ผีแดงอย่างแมนยูเฉือนชนะด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ นัดถัดมาวันที่ สี่ เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง แมนยูเปิดโรงละครแห่งความฝัน ต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตัน นัดนี้ทางด้านหมาป่าขย้ำคาบ้านจบไปที่สกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ นัดถัดมาทางวูฟก็ยังเป็นเจ้าบ้านอยู่เหมือนกันนะครับ โดนผีแดงบุกมาเอาคืนคาบ้านเช่นกัน จบไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ นัดล่าสุดแมนยูเป็นเจ้าภาพอีกแล้ว ต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตัน หมาป่าไม่สามารถไล่ขย้ำผีแดงอย่างแมนยูได้ จบไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ทั้ง ห้า นัดแมนยูชนะไปถึง สี่ และวูล์ฟแฮมป์ตันชนะเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับ มาดูผลงานของทางด้านทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ ทั้ง ห้า นัดเป็นนัดกระชับมิตรทั้งหมด นัดแรกวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับกันมาเยือนของทีมเล็กแฮม เป็นทางทีมเล็กแฮมที่ทำได้ดีกว่าในนัดนี้ แมนยูแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสาม นั่นเองนะครับ มาดูที่นัดถัดมา แมนยูไปเยือนทีมจากลีกสเปนอย่างราชันชุดขาว เรอัลมาดริด ผีแดงแมนยูไม่สามารถผ่านปราการอย่างราชันชุดขาวได้ แพ้ไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ นั่นเองนะครับ มาดูที่นัดถัดมา แมนยูเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เป็นเกมที่สนุกเป็นอย่างมาก เป็นทางแมนยูออกนำก่อนด้วยประตูสุดสวยของดาลอต ดอร์ทมุนด์เสือเหลืองไม่ยอม ตีกลับมาเป็น สองหนึ่ง ในครึ่งเวลาแรก และครึ่งเวลาหลังแมนยูตีเสมอได้เป็น สองต่อสอง และต้องเสียท่าให้กับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์จากการโต้กลับจบสกอร์ไปที่ สามต่อสอง นั่นเองนะครับ มาดูที่นัดถัดมานะครับ แมนเชสเตอร์เป็นเจ้าภาพต้อนรับทีมลอง แมนยูชนะไปที่ สกอร์ สามต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับ นัดล่าสุดเป็นแมนยูต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาจากสเปน จบไปด้วยสกอร์เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับ มาดู ห้า นัดล่าสุดของทีมหมาป่าวูฟแฮมป์ตันกันบ้างนะครับ ทั้ง ห้า นัดเป็นบอลกระชับมิตร สี่ นัด และพรีเมียร์ลีก หนึ่ง นัด นัดแรกเตะในพรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบแปด เดือน ห้า สองพันยี่สิบสาม หมาป่าวูฟแฮมป์ตันไปเยือนทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล เป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มีฟอร์มที่ดีกว่า และถล่มหมาป่าคารังของตัวเอง แพ้ให้กับอาร์เซนอลไปถึงสกอร์ ห้าต่อศูนย์ กันเลยทีเดียว นัดต่อมาเป็นบอลกระชับมิตร เป็นการไปเยือนทีมจากลีกสเปน อย่างทีมปอร์โต วูฟแฮมป์ตันทำได้ดีกว่า และเอาชัยชนะกลับบ้านได้ หนึ่งต่อศูนย์ นั่นเองนะครับ นัดต่อมาเป็นการไปเยือนทีมเซลติก นัดนี้จบไปด้วยสกอร์เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาวูฟเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างลูตันทาวน์ นัดนี้ไม่สามารถทำอะไรกันได้ จบที่สกอร์เสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ นั่นเองนะครับ นัดล่าสุดวูฟแฮมป์ตันเป็นเจ้าภาพอีกเช่นเคย ต้อนรับการมาเยือนทีมจากฝรั่งเศส ทีมแลนด์ หมาป่าสู้ในรังของตัวเอง สอนเชิงให้กับทีมแลนด์ไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับมาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงคาดเดาล่วงหน้าของทั้งสองทีมได้เลยนะครับ มาดูทางด้านทีมของแมนยูกันก่อนเลย แมนยูมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ของอิลิกเทนฮาก ประตูใช้เป็นโอนาน่า ส่วนแดนหลังใช้เป็นมาร์ติเนส วาราน ดาลอต และลุคชอนะครับ แดนกลางเป็นเมสันเมาส์กับคาเซเมโล แนวลุกใช้เป็นแอนโทนี บูโน่ เฟอร์นันเดส และตัวดาวรุ่งอย่างกานาโช แดนหน้าล่าประตูใช้เป็นมาคัส รัชฟอร์ดนะครับมาดูฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับ อย่างทีมวูฟแฮมป์ตัน มาในระบบ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ของแกรี่โอเนล ประตูใช้เป็นโจเซ่ซา แดนหลังมีดอสัน คิวแมน บูโน่ และเซเมโดนะครับ แดนกลางใช้เป็นโจเวนฮูด เลมิน่า นูเนส และเปโดเนโตนะครับ ส่วนหน้าต่ำใช้เป็นปาโบซาลาเบียนะครับ หน้าเป้าใช้เป็นแมทธิอูดคันฮานะครับ มาดูทางด้านตัวเจ็บที่ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในนัดนี้นะครับ มีทางด้านแมนยูเป็นทีมเดียวนะครับแมนยูจะมีมาเลเซีย ทอมเฮตัน ลาสฟัต ฮอยลู คูบี้ไมนู และดีนแฮร์เดสันนะครับ ดูจากสถิติทั้งสองทีมนะครับ เป็นทีมแมนยูที่มีสถิติชนะเยอะกว่า และค่อนข้างดูดีกว่าวูฟแฮมป์ตันเป็นอย่างมาก ทางแฮนดิแคปให้มาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ เอียงไปทางวูฟแฮมป์ตันนะครับ ทางเสี่ยหมีมองว่าคู่นี้ยิงกันไม่ถึง สาม ลูกอย่างแน่นอนนะครับ มองไปทางวูฟแฮมป์ตันมากกว่า เป็นนัดแรกของทั้งสองทีมด้วย ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วให้เป็นวูฟแฮมป์ตันนะครับ ในนัดนี้การลงทุนบอลไม่จำเป็นใช้ดวงหรือความโชคดีเลยนะครับ แต่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละทีมนั้นๆด้วย พี่ๆที่มาดูเสี่ยหมีในวันนี้ คือการหาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกกันนะครับ พี่ๆที่มาฟังมาถูกทางแล้วนะครับ พี่ๆไม่ต้องไปเสียเวลาดูเอง แต่ดูคลิปเราก็ได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะเอาคู่ที่เรามั่นใจที่สุดมาฝากนะครับ ก่อนที่จะลงทุน ทางเสี่ยหมีขอแค่ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการวิเคราะห์บอลมาฝากทุกๆคน และไม่พลาดข้อมูลข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ